Dota 2 update patch 7.38 ครับผมตบมือ สุดยอดไปเลยครับผมเออหือบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก มันให้ความสำคัญกับเลน safe lane มากขึ้น มีการ update item ป่า มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการเล่น เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย ไป <laughs> เอาเด้ วันนี้เราอยู่ในช่อง Redclover ผมก้า Redclover ครับ เออ มา ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ patch แบบตื่นเต้นทุกคนนะ update patch นะครับ 7.38 นะ วาลีไหลลาก โอเค เราไปแบบกันแบบเร็วๆเลย ไป มา อย่างแรกเลยครับ map มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ ผมว่าจะอยู่หน้านี้นานแน่นอนเลยชัวร์นะ เออผมจะอธิบายให้แบบเร็วๆ แล้วก็กระชับที่สุดนะครับผมนะ ผมเริ่มจากโรชานกันเลย โรชานเปลี่ยนเป็นมาอยู่ตรงกลางน้ำเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามี 2 ฝั่ง โรชานจะเกิดจากตรงข้างนี้ก่อนนะ จากทิศใต้ก่อนนะครับผมนะ แล้วค่อยขึ้นไปทิศเหนือนะ ตามเวลาของมันก็เช้าก็อยู่ตรงนี้กลางคืนก็อยู่ตรงนี้ โอเค เหมือนเดิม แต่ว่าวิธีเปลี่ยนของมันก็คือมันจะไม่เดินเข้า warp แหละ มันจะเดินผ่านผ่ากลางนะทุกคน และใครที่ขวางทางมันก็คือเหมือนเดิม มันก็ผลักออกผลักออกผลักออกหมดเลยนะ ประมาณนี้ ก็คือโรชานก็คือพร้อมบวกกันตรงกลางเลย กลาง map นะ บวกกันก็เอาโรชานด้วย ก็คือกลับมาคล้ายๆเดิมแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แล้วก็มีหลักๆกันเลยคือของ patch นี้คือเปลี่ยน map เป็นเรื่องของกระแสน้ำนะทุกคนขอพูดเรื่องกระแสน้ำก่อนเลยนะ กระแสน้ำเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเล่นตรงที่ว่าให้ความสำคัญกับเลน safe lane มากขึ้นนะครับทุกคนนะ เห็นกระแสน้ำตรงนี้ไหมจากตรงกลางมาตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ กระแสน้ำเนี่ยจะไหลจากบ้านมาถึงตรงจุดที่ safe lane อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนจนสุดทางตรงนี้เลย สุดทางตรงนี้เลยนะ แล้วจากตรงกลางเนี่ยก็จะมาไหลมาตรง safe lane สุดทางตรงนี้เหมือนกัน ซึ่งมันมีผลต่อการเดินและการวิ่งนะครับทุกคนในความเร็วมากๆนะ เดินสวนน้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเดินทางตามน้ำอ่ะจะมีความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับทุกคน ซึ่งทางน้ำไหลไปทาง safe lane หมดเลยนะครับทุกคนนะ ก็คือเลนกลางจะมาช่วย safe lane ได้เร็วขึ้นนะครับนะ เร็วเร็วมากเลยแหละ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เยอะมากนะครับทุกคน แต่ถ้าเราเดินสวนน้ำก็คือความเร็วเท่ากับความเร็วปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าก็คือเป็นเหมือนกันเลยทั้งฝั่งบนฝั่งล่างนะครับทุกคนนะเออแล้วก็ตรงกลางเนี่ยไม่มีกระแสน้ำก็คือสามารถเดินจะเดินขึ้นลงซ้ายขวายังไงก็ความเร็วการเดินเท่ากับปกตินะ ไม่มีการลดความเร็วมีแต่เพิ่มความเร็วเท่านั้นนะครับทุกคนในตรงกระแสน้ำเนี่ยนะ บอกไว้ก่อนนะครับทุกคน และจุดที่เปลี่ยนไปก็คือ Tormentor ครับทุกคน Tormentor จะเหลือแค่ทีละอันนะครับทุกคนจะไม่ได้แบบว่ามีแบบ2อันเหมือนอย่าง patch เก่านะก็คือมันจะเกิดแค่ทีละอันนะแล้วก็จะเกิดตรงข้ามกับโรชานตลอดอย่างเช่น ถ้าโรชานเกิดข้างล่างตรงนี้ Tormentor จะไปเกิดข้างบน และถ้า Tormentor เกิดข้างบนโรชานจะมาลงมาข้างล่างตรงนี้ นะ ประมาณนี้นะครับทุกคนและมีแค่อันเดียวด้วย Tormentor จะมีเอฟเฟกต์ช่วยในการเพิ่มพื้นที่ฟื้นฟูหลังจาก kill มันสำเร็จนะครับทุกคน ถ้าเรา kill Tormentor ได้ มันจะให้พื้นที่ฟื้นฟูมานะ ก็คือเราก็จะไม่เสียเลือดฟรีๆ โอเค ประมาณนั้น แล้วก็จุดเก็บ EXP นะครับผมฟรีๆ กลายเป็นว่าอันนี้จุดสำคัญมากเลยว่า มีการเปลี่ยนแปลงการเล่นแน่นอนครับผม เป็นแบบเน้นการยึดพื้นที่นะ ถ้ามีศัตรูตัวเดียวกันที่อยู่ในวงเดียวกันนะครับทุกคน ไม่สามารถที่จะยึดพื้นที่ได้จนกว่าจะเหลือแค่ตัวคนเดียว นั่นแปลว่าถ้ามีศัตรูมาอีกคนหนึ่งแล้วเรามาอีกคนหนึ่ง เข้าไปพร้อมกัน ก็คือต้อง <coughs> เข่นฆ่ากันอะจนกว่าจะมีใครคนหนึ่งเหลืออยู่ในวงแค่คนเดียวอะนะ ก็คือถ้ามีศัตรูอยู่เราจะไม่สามารถเก็บ EXP ได้ การเก็บ EXP จะเป็นการยืนเพื่อให้ครบเวลา ที่มันกำหนดแล้วเราถึงจะได้ EXP นะ ซึ่งหลักการนี้ใช้กับ การเก็บดอกบัวเหมือนกัน ก็คือหลักการการเก็บดอกบัวก็คือ เหมือนกันเลยครับทุกคน เหมือนกับที่เก็บ EXP เลยก็คือ ต้องยืนเพื่อแย่งกันเท่านั้นนะ ยืนคู่กันไม่ได้ต้องยืนคนเดียวเท่านั้น ถ้ามีศัตรูอยู่คือไม่ได้ และที่สำคัญคือมี monster มาใหม่ครับทุกคนนะ เป็น monster ที่สามารถ เป็น creep ป่าที่สามารถวิวัฒนาการได้นะครับทุกคน น่าจะใกล้เคียง Ancient เลยมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่เล่น แต่ผมดูมาแล้ว คือในเลน safe lane เนี่ยจะมี เนี่ยจุดข้างล่างอ่ะจะมีที่ฟาร์มอ่ะสี่ที่เลยครับทุกคนสี่ที่เลย แล้วมีไอตัวเวแล้วมีไอ creep ป่าที่มันวิวัฒนาการได้ 2 จุดนะครับทุกคนมีตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้ 1 ซึ่งข้างบนข้างล่างเหมือนกันเลยนะทั้งสองฝั่งนะมีตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 แล้วก็มี Ancient Creep ที่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน Ancient Creep ย้ายมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรง safe ได้หมดเลยทุกคน แล้วก็มี creep ป่าตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับทุกคนนะ แต่ว่าไอ้ที่เป็นแบบ creep ที่มันเป็นวิวัฒนาการได้จะมี 2 กองตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้ 1 นะครับทุกคนนะเออเหมือนกับเขาให้ความสำคัญกับ safe lane มากคือแบบอยากจะให้ safe lane แบบเกิดเลยต้องฟาร์มจนเกิดเลยนะครับทุกคนนะ ประมาณนั้นเลย คือ creep Ancient มาอยู่ตรงนี้ก็หมดละ ไอ้พวกนี้ก็สามารถวิวัฒนาการได้จนแบบว่าน่าจะใกล้ใกล้เคียง น่าจะใกล้ใกล้เคียง creep Ancient เลยนะครับทุกคนนะ คือมันมีร่าง1ร่าง2ร่าง3อ่ะเออประมาณนั้นนะ เราไปกันต่อแบบเร็วๆครับผมมา เผื่อบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ อันนี้ก็บนภาพคร่าวๆนะผมเปิดเกมให้ดูนะ เปิดรอไว้แล้วจริงทุกคนนะ ภาพคร่าวๆนะครับทุกคนนะ เออเห็นไหมมันก็จะวิ่งเร็วขึ้น ขึ้นจากน้ำได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่สูงต่ำนะ น่าจะเท่ากันเกือบหมดแล้วนะครับทุกคนนะ เหมือนพื้นที่สูงจะน้อยลงนะครับทุกคน ที่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้นะมันพื้นที่สูงอะน้อยน้อยลงเยอะเลยนะ เอออันนี้ก็เป็นร่างวิวัฒนาการนะครับผมนะ1 2 3นะเออ นะมันก็แปลงร่างได้เป็นตัวแบบน่าจะใกล้เคียง Ancient Creep เลยนะครับทุกคนนะ ดูไว้อันนี้ก็เป็นแบบเชอรินให้พรนะครับผมไม่ใช่ที่เก็บ EXP แหละเออต้องแย่งกันเก็บนะครับทุกคน ใครอยู่รอดคนนั้นก็ได้เก็บบอกเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันดอกบัวใครอยู่รอดคนนั้นก็ได้เก็บ Roshan ย้ายถิ่นก็คือแม่งเดินชนตรงกลางกับเดินมั่วหมดอ่ะนะนี่ไง อันนี้ก็ Tormentor ครับทีละตัวนะ มีแค่อันเดียวนะครับผมทั้ง map บอกเลยย้ายที่เกิดด้วยมาเรามาดูนี่ดีกว่าครับผมเพื่อให้เห็นภาพมันชัดขึ้นแบบเร็วๆอันนี้คือภาพเดิมนะครับเวอร์ชั่นก่อนหน้านะฝั่ง Radiant ปึ๊บจากที่เดิมใช่ไหมที่มี Ancient ตรงนี้ย้ายไปอยู่ข้างล่างมาเรามาดูเวอร์ชันกันใหม่กันเถอะ เวอร์ชันใหม่ก็กลายเป็นนี่นะครับผมเชอรินนะเป็นมีแค่เก็บ EXP อย่างเดียวนะครับผมนะ อันที่2ครับผมมา ดูอันเก่าก่อนดอกบัวแบบนี้ที่เดิมนะครับผมแต่ว่ากลายเป็นแบบนี้คือต้องเข้ายืนข้างในนะครับทุกคนถึงจะเก็บได้นะประมาณนี้นะครับผมอันที่3กันเลย มาจากตรงนี้ที่เป็น creep ป่าแล้วครับที่มีอยู่กลายเป็น Roshan ครับมา เป็นที่อยู่ของ Roshan นะอันที่4ครับผมTormentor จากที่อยู่ Roshan อันเก่านะครับกลายเป็น ที่ว่าเป็นประตู gate กับเป็น Tormentor ครับที่อยู่ของ Tormentor แทนที่จะสลับไปมานะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะ ไปแบบเร็วๆแล้วผมดู after ก่อน อันนี้ที่ creep อยู่ใช่ไหมกลายเป็นทางน้ำป่านะ อันนี้ Ancient ตรงนี้นะครับทุกคนผมบอกก่อนเลย Ancient อยู่ตรงแบบติดป้อม tier 1นะครับผม โหดมาก creep Ancient ที่เราจะต้องมาฟาร์มอ่ะที่เราจะต้องฟาร์มได้นะ อยู่ติดกันเลยแล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่มีจุด warp นะครับผมทุกคนจุด warp หายไปแล้วนะ หายแบบตัดออกไปเลยนะ ไม่รู้ว่าโกงไปหรือยังไงแต่ว่าเอาไอ้แม่น้ำมาแทนอาจจะเร็ววิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ อาจจะ warp ไม่ได้นะทุน นะ อันที่4ครับผมมา ป้อม ป้อม tier 2เขาก็เปลี่ยนเป็นทางเดินน้ำตรงนี้นะที่จากตรงกลางมาบรรจบถึงตรงเส้นล่างนะครับทุกคนตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะ อันที่4นะครับผมทุกคนไปไวๆ อันนี้จุดนี้ก็คือจุดที่แบบอยู่ติดประตูตรงป้อม tier 3ของเรานะ นี่ตรงนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วก็มี creep ป่าตรงนี้อีกกองนึง นะ บับบับบับเรียบร้อย วิ่งเข้าน้ำปุ๊บวิ่งเร็วปื๊ดเลยครับผมนะ จัดไป ทีนี้เราดูฝั่ง dry แบบเร็วๆบ้างแล้วผมอันนี้ก็ตรงที่ Ancient Keep อยู่นะครับผมเปลี่ยนเป็นตรงนี้Ancient Keep ตรงนี้ก็คือย้ายไปอยู่ตรงแม่น้ำเหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นเชอรินแทนนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับผมเปลี่ยนรูปแบบ มา การกินตกโบเปลี่ยนไป แบบเร็วๆไปเร็วๆมา อันนี้จากอันเดิมที่จุดปักหวาดก็คือตรงนี้จุดปักหวาดตรงนี้ก็กลายเป็น ที่อยู่ Roshan เหมือนเดิมนะครับผมนะ เดี๋ยวกันมา อันนี้จากที่อยู่ Roshan อันเดิมครับกลายเป็นที่อยู่ Tormentor กับ gate นะครับผมนะประมาณนี้ไปเร็วๆแล้วครับผมมา after ก่อน อันนี้คือตรงข้างๆป้อมบนนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ โอเค คือเอานี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นแม่น้ำนะแล้วก็ Ancient Ship ตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนกับข้างเหมือนกับ Radiant เป๊ะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำตรงกลางครับตรงนี้ก็เป็นเส้นที่ตรงกลางจะมาจบข้างล่างนะอยู่ตรงนี้เลย วิ่งเร็วจีไปสนีจ่าครับผมบอกเลย เรียกทางด่วนทางด่วน มา ประมาณนี้ครับผมนะอันนี้คือตรงที่ตรงติดป้อมนะ ติดป้อม tier 3เอ้ย tier 3ถูกละ tier 3ถูกละ มาประมาณนี้ ไปเร็วๆครับไป กำหนดกระแสพลังอันนี้คือ item ป่าแบบใหม่นะครับผมเป็นแบบ mass stone นะขอแนะนำ mass stone นะครับทรัพยากรที่ให้คุณประดิษฐ์ item creep ป่าที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของคุณโอ้โหตามสถานการณ์เกมผมข้ามนะครับผมข้ามมาตรงนี้เลย artifact และเวทภาษานะครับผมขั้นตอนที่ 2 รวบรวม mass stone เพื่อสร้าง item creep ป่าที่ปรับแต่งได้ตามต้องการต่อจาก item ที่ creep ป่าแต่ละชิ้นประกอบด้วย 2 ส่วนเวทผสานที่มอบสถานะติดตัวเพิ่มค่าสถานะและ artifact ที่มอบ skill นะโอ้โห และใหม่และให้กับ item ของคุณผมจะอธิบายให้ง่ายฟังนะคนเอา artifact เป็นหลักก่อน artifact ตั้งปุ๊บมี 1 ชิ้นใช่ไหม แล้วก็เอาเนี่ยเวทผสานเนี่ยมาใส่เพื่อเพิ่มค่าสถานะติดตัว ก็คือจะมี artifact เป็น skill ที่มอบให้กับเราใช้งานเวทผสานคือค่าสถานะติดตัวเนี่ยพวก healing เนี่ย regen เนี่ยบวก4 4 regen เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้นะทุกคน อาจจะคือเป็น skill ใหม่แล้วก็บวกกันก็คือสามารถผสมอะไรก็ได้เพิ่มเข้าไปใน item เนี่ยชิ้นเนี่ยแต่ item ก็จะออกเป็นตามเวลาเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะและก็เราสามารถดูได้ว่าเพื่อนเรากำลังประดิษฐ์อะไรไปถึงไหนแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ในแท็บ item นะครับทุกคนเนี่ยมันจะมีตารางให้ผสมให้ดูว่าอะไรผสมอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนซึ่งไม่ต้องห่วงว่าจะงงนะการปรับปรุงเสริมความสะดวกโอ้โหเอาแบบเร็วๆเลยมีตัวบอกเวลาว่าโลชานขึ้นลงอยู่หรือเปล่าถามว่าทำอะไรอยู่ เหมือนเอาไว้แบบมอนิเตอร์มันแล้วก็สำคัญจะพูดแต่สำคัญนะมันมี6อันใช่ไหม แล้วก็ทำเครื่องหมายเพื่อขายอันเนี้ยสามารถที่จะ ทำเครื่องหมายขายใช่ไหมถ้าเราให้ courier มาส่งปุ๊บเนี่ย มันจะเก็บอันเนี้ยกลับไปขายทันทีเลยด้วย หรือถ้าเราแบบเกิดเดี๋ยวนะครับเราตั้งเวลาเปิด เหมือนเราตั้งขายไปแล้วอะถ้าเราเกิดปุ๊บมันก็จะขายทันทีเวลาที่เราเกิดออกมาแล้วตายไหมแล้วเกิดออกมาถ้าเราตั้งว่า mark for sale อะเกิดปุ๊บขายเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันจะมีอยู่2อย่างนะครับผมนะอธิบายเร็วๆเลยครับผม อันนี้ก็สำหรับคนที่เติม Dota Plus นะครับผมก็คือจะมีบอกเวลา rune นะ ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญมากๆๆๆเลยนะครับผม สิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงการเล่นแบบตลอดกาลเลยนะครับผมแต่ว่าทุกคนต้องฟังให้ดีนะมันสามารถ ใส่ item ที่อยู่ในช่อง ใส่ item ที่อยู่ในช่องข้างล่างอ่ะปรับขึ้นมาข้างบนอ่ะไม่ต้องรอ cooldown นะครับทุกคนสามารถใส่ได้เลยแต่ว่ามันจะมี cooldown ตอนช่วงแรกที่เอามาใส่นะคือ3วิ นะสมมติถ้าได้มาใส่ช่องนี้ปุ๊บอ่ะมันต้องรอ3วินะถึงจะใส่ได้แต่ถ้าใส่ไว้อยู่แล้วอ่ะนานแล้วอ่ะ เหมือนแค่ตอนเริ่มต้นอ่ะเหมือนมันค่าแรกเข้ามาน่ะมันมีรายละเอียดบอกอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ไง item ที่เพิ่งถูกใส่เข้าไป ในกระเป๋าของฮีโร่เป็นครั้งแรกจะมีระยะเวลาผ่อนผัน3วินาทีที่สามารถกลับไปวางในช่องเก็บของหลักได้ โดยไม่ติด cooldown ซึ่งจะทำได้เพียงครั้งเดียวต่อ item แต่ละชิ้นต่อฮีโร่เท่านั้น นะครับผมนะ มันก็มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอยู่นิดนึงนะแต่มันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ เอาตรงๆ เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ คือแบบใช้ item แบบแหลกแหลกแจกแถมอะ่ะ ใช้กันแบบให้มันตายกันอีกข้างหนึ่งนะครับผมทุกคนนะ เรามาดู update ที่มันสำคัญสำคัญกันดีกว่านะครับทุกคนนะ ก็คือช่องเลยนะครับผมกลไกสำคัญเลย แล้วผมจะมีอธิบายมี update ตำแหน่งฮีโร่ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งฮีโร่นะAGI ไปอยู่ Universal Universal ไปอยู่ AGI อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ผมจะเปิดให้ดูอีกทีนึงฮีโร่ Universal พลังโจมตีต่อค่าสถานะลดลง 0.7 เป็นเวลา เป็นเอ้ยไม่เป็นเวลา 0.7 เป็น 0.45 หน่วยนะครับผมทุกคนคือฮีโร่ Universal โดน nerf นะครับผม ส่งผลทำให้ฮีโร่หลายตัวมีพลังโจมตีพื้นฐานและค่าสถานะที่ ได้ต่อเลเวลเปลี่ยนไปนะ ต่อจากนี้สามารถใช้แต้ม เพิ่มค่าสถานะทั้งหมดได้ตั้งแต่ 2 เป็นต้นไปจากเดิมเลเวล 6 นะครับผมทุกคนนะนี่สำคัญมาก ก็คืออยากอัพแล้วก็อัพเลยนะ ตอนนี้เอาเลย ต่อจากนี้สกิลที่จะสะท้อนมีโบนัสทั้งหมดเช่นเดียวกับสกิลต้นแบบ รวมถึงสิ่งต่อไปนี้นะครับผมการอัปเกรดมิติของผู้ล่าว้าว โบนัสจากทักษะพิเศษ การอัปเกรด Aghanim Shard และ Aghanim Scepter นะครับผม เดิมทีการอัปเกรดจะขึ้นอยู่กับการครอบครอง item อาการิมของ unit ที่สะท้อนสกิลโอเค ความต้านทานลดความเร็วต่อจากนี้ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขั้นต่ำตามเปอร์เซ็นต์ค่าความต้านทานลดความเร็วด้วย ความต้านทานลดความเร็ว 20%จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขั้นต่ำจาก 100 เป็น 120 หน่วย Griffin Off ก็คือมันคือ อันนี้มันคือ ที่เราชอบกดกันป้อมหรือกดกัน creep อะมันจากปกติจะเป็น 3 วิใช่ไหม จะเป็น4วิใช่ไหมจะเหลือแค่ 3 วินะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ unit ต่างๆ จะไม่ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ในตอนกลางคืนอีกต่อไปนะ item ที่พุ่งถูกใส่เข้ามาในกระเป๋าอันนี้อ่านไปแล้วเนาะเรียบร้อยนะ มาครับผมเรามาดู update creep ป่าแบบไวๆเลยนะครับทุกคนนะ เหมือนมันจะมี 2 สายพันธุ์นะครับทุกคน แต่ว่ามันจะอัปเกรดร่างเป็นตัวนี้นะ เป็นถึงขั้น Ancient ได้เลยนะครับผมคือไอ creep ที่อยู่ตรงเลนฝั่งข้างล่างอะที่อยู่ตรงฝั่ง safe lane นะครับทุกคนสามารถที่มีอยู่ 2 กองอะนะก็คือมี Ancient ประมาณ3กอง ในตอนเวลท้ายๆนะครับทุกคนนะฝั่งน้ำเลยมี Ancient 3กองเลยตอนแบบเวลท้ายๆนะ ซึ่งโหดมากนะครับผมนะ อัปเกรดไปถึง Ancient ได้ทุกคนมันอัปเกรดตามเวลาแล้วครับทุกคนมันวิวัฒนาการตามเวลา นะ แล้วก็มี Ancient ใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมมาดูทีนึง update แบบเร็วๆคร่าวๆนะไป เอาเด้ มาเราพามาดู creep Ancient กันดีกว่านะคน วันนี้ผมก็เปิดทิ้งไว้นะก็แบบมาดูโอ้โหเหมือนมันเกมเลี้ยงสัตว์เลยอะไรอย่างงี้
I'm keen.
ไม่ใช่นะคนนะ
Not literally.
มันก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนข้างล่างตรงนี้นะ
How about a shortcut?
ผมขอวิ่งเร็วแล้วกันนะ แล้วก็โอ้โหตัวมันเริ่มเทิมใครจะกล้าตีคนโอ้นี่ Ancient แล้วอะตึงเกินตึงเกิน นะมี2กองนะแล้วก็ Ancient
Taylor, trade.
ตรงนี้นะอีกกองหนึ่งนะครับผมทุกคนที่ย้ายมาจากข้างบนนะ ย้ายมาจากบนนี่ไงตรงนี้โอ้ Ancient 3กองทุกคนอย่างตึงนะครับผมโอ้โห
Yep.
ตึงจัดๆเอ้ยนี่ไม่ใช่ Ancient นี่หว่าได้เป็นตัวโคก็เฉยนะทุกคนนะประมาณนี้นะ น่าจะ Ancient 2กอง2กองทั้ง3กองโกงมาแล้วตอนนี้ก็น่าจะใกล้เคียง Ancient อยู่นะเนี่ย น้องปลาหมึก นะประมาณนี้นะครับทุกคนมาครับผมเรามาดูตำแหน่งฮีโร่กันหน่อยครับคือ strength ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอกสำคัญที่ AGI Intelligence แล้วก็ Universal ผมขอยินดีกับ Vengeful Spirit นะครับผมอย่างแรกเลยผมดีใจมากมันกลับมาอยู่ AGI แล้วครับทุกคน เพราะเมื่อก่อนมันก็อยู่ AGI นะครับทุกคนมันไม่ได้อยู่ Universal หรือ Support อะไรหรอกนะ เมื่อก่อน Vengeful อยู่ AGI อยู่แล้วนะครับทุกคนนะผมดีใจกับทุกคนด้วยนะครับที่สำหรับคนที่ชอบเล่น Vengeful แล้วครับผมก็ชอบเหมือนกันนะกลับมาอยู่ AGI แล้วนะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่าสถานะหลายอย่างมันก็เลยต้องกลับมาอยู่ เพราะว่า Universal โดน nerf กันทุกคนจาก 0.7 เป็น 0.45 นะโดนลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะเพิ่มสถานะนะจะรู้อะแล้วก็ Intelligence ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมทุกคนสลับกันแบบ ตำแหน่งกันเยอะมากนะตอนนี้นะ Invoke ก็กลับมาอยู่ Intelligence แล้วทุกคนดีใจด้วยนะครับผมไงผมดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยจริงๆ <laughs> Dark Willow ก็กลับมาอยู่ Intelligence แล้วนะครับผมกลับมาให้ไวโดน nerf Universal หนักๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าย้ายตัวที่ย้ายอยู่ Universal มันคือจะดีหรือมันไม่ดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ผมพูดถึงตัวหลักๆนะอาจจะมองไม่เห็นบางตัวบ้างนะครับผมทุกคนนะ นะผมก็นะกลับมาแล้วเรียบร้อยลูกพ่อ Dark Willow กลับมาแล้วมาเรามาดูตัวที่ย้ายมาอยู่ Universal มาดูกันครับผม Nature Prophet นะครับผมทุกคนย้ายมาอยู่ Universal ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย <laughs> แล้วก็ Spectre ครับผมตัวโหมันลงมาอยู่ Universal ได้ยังไงวะเนี่ยอยู่ AGI มันไม่ดีเหรอเพื่อนฮึ ยังไงฮึ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ตัวตึงมันอยู่ Universal แล้วก็ผมเอาเรื่อง <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจเนี่ย นะก็มีประมาณ2ตัวนะที่แบบน่าจะแบบเห็นแบบความแตกต่างเยอะนะผมทุกคน โอ้เมื่อกี้โดนป่ะนะ 0.7 0.4 ก็จะรู้อะนะก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับทุกคนนะสำหรับใครที่เล่นก็ เตรียมตัวเปลี่ยน meta เลย <laughs> ไปสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ จะกราบขอบคุณมากๆเลยครับนะ ยังไงก็ update เพียงเท่านี้ครับผมไปเจอกัน
เอาเด้
<laughs> Dota มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เดี๋ยวผมจะมา update ทีนะครับผมขอไปทำความเข้าใจเพิ่มอีกนิดนึงนะผมก็อาจจะยังไม่ได้แบบ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างตอนนี้ตัวเกมผมมันขึ้นว่าเก่าเกินไปด้วยโอ้โหผมงงมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้ Dota update รัวๆแล้วผมไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็กราบขอบคุณกับกราบขอโทษด้วยนะครับผมนะ ไง update เป็นเท่านี้ครับผมไปเจอกันไป